เป็นอะไรที่แบบว่าตรงหน้าเรามีแต่คนแบบกรี๊ดกร๊าดอะไรเงี้ยแบบว่ามีแต่คนเชียร์อะไรเงี้ยมันเป็นภาพที่ผมรู้สึกว่าประทับใจมาก
ถ้วยเราอยากเอาถ้วยกลับมาที่ไทยอะไรอย่างเงี้ยเพราะว่ามันด้วยความที่แบบ
เหตุการณ์ที่รู้สึกว่าในการแข่งขันแล้วกันที่ประทับใจที่สุดตลอดชีวิตการแข่ง PUBG Mobile เลยเนี่ยคือเหตุการณ์ไหนครับ
ประทับใจที่สุดน่าจะเป็นที่อินโดครับที่ได้เป็นแชมป์ SEA คือถ้าบอกว่าแชมป์ที่ใหญ่สุดเรายังไงก็เป็นที่ดูไบแต่ความรู้สึกที่ผมรู้สึกว่าประทับใจจริงๆคือที่ SEA ครับเพราะว่าตอนนั้นอ่ะฐานแฟนคลับเราเยอะตอนเราไปดูไบอ่ะฐานแฟนคลับเรายังไม่ค่อยเยอะครับพอไปเป็นแชมป์ SEA ที่อินโดคือมันแบบมันเหมือนมันบูมกระหึ่มเลยครับพอเราออกไปรับรางวัลเป็นอะไรที่แบบว่าตรงหน้าเรามีแต่คนแบบกรี๊ดกร๊าดอะไรเงี้ยแบบว่ามีแต่คนเชียร์อะไรเงี้ยมันเป็นภาพที่ผมรู้สึกว่าประทับใจมากณตอนนั้นนะครับ
ช่วงนั้นเจ้าบ้านเขาก็โหดอีกบิกาตอนอะไรเพราะว่าใช่ไหมมันมีทีมหลายๆทีม
อุ้ย ช่วงนั้นแฟนคลับเราก็เยอะครับด้วยความที่เราเป็นสังกัดที่อินโดด้วยครับแล้วก็แฟนคลับที่อินโดเราก็มีด้วย
ครับ เออดีดีดีเพิ่งรู้เนี่ยเพิ่งรู้อ่ะทีนี้กับพี่นี่บ้างครับเหตุการณ์ไหนที่เรารู้สึกประทับใจบ้าง
ของผมน่าจะเป็นได้แชมป์สี่ที่ไทยครับเพราะว่ามันเป็นประเทศไทยด้วยคือตอนนั้นน่ะคิดว่าอยากแบบแข่งประเทศไทยอ่ะก็คือแบบถ้วยเราอยากเอาถ้วยกลับมาที่ไทยอะไรอย่างเงี้ยเพราะว่ามันด้วยความที่แบบแข่งไทยแล้วถ้าเราได้แชมป์สี่ที่ไทยด้วยมันก็แบบว่าคนไทยมันก็จะได้ยิ่งแบบว่ายินดีอะไรเงี้ยหรือว่าแบบยิ่งดีใจแล้วช่วงนั้นด้วยความที่แบบฟอร์มดีด้วยอะไรอย่างเงี้ยก็เลยแบบประทับใจที่แต่โดยรวมอะครับรู้สึกว่าตั้งแต่แข่งมามันช่วงเวลาประทับใจมันแทบจะแบบตลอดการแข่งขันเลยอะไรเงี้ยแบบไม่ได้มีแบบว่าพิเศษอะไรขนาดนั้นแต่ถ้าถามว่าที่แบบยินดีจริงๆก็น่าจะเป็นตอนที่แบบได้แชมป์สี่ที่ไทยอะครับ